จะเป็นยังไงถ้าลูกค้าต้องการทำบานเลื่อนที่ทำความกว้างไปถึง 12 เมตร
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่หัวหิน Black Mountain นะครับหน้างานหลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นบาน Euro Profile รุ่น Panorama ทั้งหลัง โดยบ้านลูกค้าเป็นแบบ modern style รูปทรงตัว L นะครับที่มีสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราพาไปชมจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันเลยครับ จริงๆต้องขอบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยมีหลายจุดหลายมุมเลยนะครับที่สะดุดตา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บานแรกเลยนะครับที่เป็นจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นั่นก็คือบานเลื่อนที่ทำความกว้างไปถึง 12 เมตร และความสูง 3 เมตร ซึ่งบานที่ใหญ่ขนาดนี้ต้องมีการวางแผนและการเตรียมหน้างาน ต้องมีการทำงานร่วมกันมาตั้งแต่การดีไซน์เลยล่ะครับ
ทำให้งานที่ออกมานั้นได้ finishing ที่สวยงามสมบูรณ์แบบ ซึ่งบานนี้จะช่วยเชื่อมภายในกับวิวสระว่ายน้ำได้เป็นอย่างดี
ต่อมาบานนี้ลูกค้าต้องการทำเป็นจุดชมวิวหน้าบ้าน ที่ทำความสูงไปเกือบ 4 เมตร และยังสามารถเปิดรับลมได้จากทั้งสองข้างอีกด้วยนะครับ
ซึ่งจุดเด่นของงาน Euro Profile รุ่น Panorama นั้นจะมีจุดเด่นอยู่ที่มือจับซ่อนสายตาไม่เกะกะ เฟรมสลิมและเสาที่ซ้อนกันช่วยให้บดบังวิวได้น้อยลง และรางเลื่อนแบบ Frictionless ที่ช่วยให้บานหนักๆนั้นเปิดปิดได้อย่าง smooth และการ finishing พื้นที่เสมอกันของพื้นภายในและตัวเฟรม
และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากติดตั้งบานประตูหน้าต่างอลูมิเนียมคุณภาพสูงแบบนี้ก็สามารถมาสัมผัสกับสินค้าจริงได้ที่โชว์รูม K Space Solution at บุญถาวรหัวหิน หรือ DO Mall พุทธมณฑลสาย 4 ก็ได้เช่นกันนะครับ